ไม่มีทาง มาหาข้าอีกแล้ว ระวัง เจ้าไม่สามารถนุ่มนวลหน่อยได้หรือยังนะ ไม่ได้อะ 1 ชั่วโมงต่อมา เขาเป็นใครทำไมมักเกลียดข้าและต้องการฆ่าข้าตลอดเวลา นอกจากเว่ยชิงแล้วยังมีใครอีกไหม พูดถึงเรื่องนี้ข้าและเว่ยชิงก็รู้จักกันและยุ่งเกี่ยวกันมาเนื่องจากเจ้านี่แหละ แย่แล้ว ตอนนี้เราเหมือนหนอนบนเชือก เจ้าจะทำร้ายข้าได้หรือไม่ แน่นอน ใครอะ เจ้าพูดมีเหตุผล เราพูดมากแล้วทำไมเขาถึงไม่ขยับเลยอะคงไม่ได้ตายไปแล้วหรอกมั้ง